บทสวดที่6บทสวดธรรมจักกับปัตวัตนาสูตรเอวมัมเมสุตังเอกังสมยังพัควาภารานาสิยังวิหารติอิติปัตตะเนมิคทาเยตัตะโขูพัควาปัญจวคีเีเยพิกขูอามันเตสิเทวเมพิกเวอันตาปัพพระชิเตนะนะเสวิตภพายโยจายัง กามสุกามะสุขันลิกายุโยโคฮีโนคัมโมโปทุชนิโกอนาลิโยอนัตถะสันหิโตโยจายังอัตตะกิละมาธานุโยโคทุกโขอนาริโยนณอนัตถะสันหิโตเอเตเตพิกเวอุโภตันเตอนุประปะคัมมะ มัชชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียณนะกรณีอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกเวมัชชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมอภิสัมพุทธาจากขุกรณียณนะกรณีอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติ พายาเมวะอริโยอััตถางกิิโกมัคโคเสยถีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาพิคเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตเณออภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพยาะนิพานายะสังวัตติ อิทังโขปานะพิกาเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชลาปิทุกขามาระยมปิทุกขังโสกปรลิเทวะทุกขโทมณสุปายาสาปิทุกขาอเปเยหิสัพปโยโคทุกโขปีเยหิวิปโยโคทุกโขยมปิชังนะละพันพระติตัมปิทุกขังสังขิตเตนะปัญจุปาทานัขันธาทุกขา อิทังโขปนะพิกเวทุกขะสมุทะโยอริยสจัจจยายังตันหาโปโนภะวิกานันทิลาคะสาหะคตาตตะตตา,ตา,ตาพ,พินันทินีเสยะถีถังการมตันหาภาวะตันหาวิภาวะตันหาอีทางโขปนะพิกเวทุกขนิโรโทรอริยสัจังโยตัสายเยวะตันหายะอเสสวิละคะนิโรโทจาโคปะนิ ปฏตินิสัโคโมุติอานาละโยอิทังโขงปะนณะพิกเวทุกขนิโรธาคามิคามินีปฏิปทาอริยสัจ,จังอายะเมวะอริโยอัตถังกิโกมัคโคเยยะทิถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรม,มันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสาม,มาธิ อีทางทุกขงังอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอ,อน,นันุนสุเตสุธรรมเมสุ จักขงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปนิธังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมพิขเวภูเพอนนตุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิขเวปุเพอนันตุ อาณานุสูตเตสุธรรมเมสูตจกคุงอุทัปาะทิยานางอุทัปาทิปัญญาอุทัปาธทิวิชาอุทัปาะทิอาโลโกอุทาาัปปิอีทางทุกขะสมุททยโยอริยสัจจันติเมพิคเว ปุเ an พอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทาปทิยานังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิตังโขปนิทางทุกขสมุททยโออริยสัจจังปหาตับพันติเมพิขเวปุเพอนอนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทาปาธยานังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาทิตังโข ปะนิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปิปหีนันติเมพิกเวปุเพอนนุสุเตสุทามมสุจักของอุทปาธิยานาอุทปาฏิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ อีทางทุกขานิโรธโออริยสัจจันติเมพิขเวบุกเพย์อนานุสุเตสุธรรมเมสุจักของอุทาปาทิยานาังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโขปานิทางทุกขานิโรธโออริยสัจจังสัจจิกาตับพันติเมพิขเว ปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปทิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอาโลโกอุทิอุทัปปิตังโขปนิธังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเมพิขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทัปปิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปทิวิชาอุทัปปิอาโลโกอุทัปปิ อีทางทุกขานิโลกทะคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอน,นันโนสุเตสุธรรมเมสุจากของอุทาปาติญาณนางังอุทาปาติปัญญาอุทาปาติวิชาอุทาปาติอาโลโกอุทาปาติตังง้งโขปานิทางทุกขานี้ โลทะคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตับพันติเมพิกเวปุพเพอน,นุนสุเตสุธรมเมสุตจักขุงอุทาปาธิยานางังอุทาปาริปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโคอุทาปาธิตังขปนิทังทุกขานิโลทคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาวิตันติเมพิกเว ภูเพอนาณุสุเตสุธเมสุจักขุงุทธาปัทิยานาุทธาปัทิปัญญาอุทธาปทธิวิชาอุทธาปัทิอาโลโกุทธาปทิยาวะกีวันจะเมพิกเวอิเมสุสตูสุอริยสัจเจสุเอวันติเอวันติปาริวัตถังวาทสากาลังยถาภูตังญาณาทัศนังณสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหัง พิกเวสัทวะเกโลเกสะมะเกสลัมมะเกสัสสะมณะะลัมมนิยาปชายะสาะเทวมนุสายะอนุตตลังสามมาสามโพธิงอภิสัมพุทโธป,ปัปัจจญญาสิงยะโตจะโขเมพิกเวอิเมสุสตสุอริยส,สัจเจสุเอวันติปริวัตถังวัด ทัาสสสการังยถาภูตังยะนะะนานทัศนังสุวิสุสทธังอโหสิอัฏฐาหาังพิกขเวสเทวะเกโลเกสัมะเกส,ะะส,ะะสะะะลัมมะเกสัตสะมนะลรามะนิชาปชายะ สเทเวมนุสายะอนุตตลางสามมาสัมโพธิงอภิสัมพุโทโธปัญญาปัจจัญญ,ญยยาสิงยานันจะปัญะเมทสนาอุทาปาทิอากุปาเมวิมุติอายะมันติมาชาตินัตถิฐาัติธานิปุนภะโวติอิทัมโวจะภะคะวาอัตมะนาปัญจวัคคียาพิขูภะคะวโตภาสิตังอภินันทุงอิมัตมินจะปัญะเว อเวยาการานสมิงพันยามาในอายัดมันโตโกนทันยศวิละชังวีตะมะลังธรรมะจักขุมอุทาัปทาิยังกินจิสมุทธยบทยธรรมมังสัพันตังนิโรธธรรมมันติประวัติเตจพระวตาธรรมะจักเกภูมิมาเทวาสัธถมนุษสาวสุงเอตามพระวตาภารานาสสยังอิติปเตนะ มิคทาเยอนุตรังธรรมะจากกัางปวัตติตังปะปะปติวติยังสามนเนนวาพัมมะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาลัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัดมินติพุมมานางังเทวนงัสงสัตทังสุตวาจะตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสูงจะตุมมหาราธิกานางังเทวะนะ เทวนางสัตว์ทางสุตวาตาวะติงสาเทวสัทธรมนุสสาวสุงตาวะติงสานางเทวนางสัตว์ทางสุตวายามาเทวสัทธมนุสสาวสุงยามานางเทวนางสัตว์ทางสุตวาตุสิตาเทวสัทธรมนุสสาวสุงตุสิตานางเทวนางสัตว์ทางสุตวานิมานาตีเทวาสัทธรมนุสสาวสุงนิมานารติยางเทวนางสัตว์ทางสุตวา ปารานิมิตะวะสะวัตีเทวาสัทธรมนุสาเวสูงปารานิมิตะวะสะวัตีนางเทวาสัตทางสุตวาพัมมะกายกาเทวาสัทธมนุสาเวสูงเอตามพะควะตาภาลานศิยังอิสิปเตนะมิฆาเยอ,อนุตลังธรรมะจากกังปวัตติตังอปวัตติยังสามเนนะวาลัมมะเนนะวาเทเวนะ วาวาเลนะวารัมมุนาวาเกนะจิโลกะมันติอิติหะเตหาคเนนะเตนะมุหุดเตดนะยาวะพัมมะโลกาสัตโธอพัพุอพุคัชคัชิอายันจะทาัสาาสัสหศีโลกาทาตุสังกับปิสังสัมปะกัมปิสัมปะเวทีอัปะมาโนจะโลราจะโอราโลโอภาโสโลเก ปาตุลหสิอาติกัมเมวะเทวนางเทวานุภาวางังอัทโคภะวาอุทานางอุทัสเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทันโยอัญญาสิวัตโพโกนทันโยติอิติหังอายัตมะโตโกนทันยสะอัญญาโกนทันโยเทวตานามังอโหสีติบทสวดที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติวิโสวัควาระหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโกปุริสธรรมะสารติาสาสาเตโนุสานังพุโทโธภควาติบทที่8ธรรมานุสติสวาคาโตวาัตตาธโรรมสันทิตโกะกาลิโกเอหิปัสิโกโอปัญยิโกปัจจัตังเวทิตตโพวิญโูหิติบทที่สังคานุสติ สุปฏิปันโนภะวโตสาวกะสังโุชุปฏิปันโนภพระวโตสาวกะสังโฆยายาปฏิปันโนภพระวโตสาวกะสังโคสามีจิปฏิปันโนภพราะวโตสาวกะสังโคยะิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสโบคลาเอสาภะวพระว่าโตสาวกะสังโคอาหุนโยปาหุนโยทักขิเนโยอัญชลีกะระนโยอนุตตะลังปุญญกเขตตังโลกัสสาติบทสวดที่สิบจินดามณีปียังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยะ,ยะสังทากโกนางอุปสันติสินีหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาเตวังเตวังมังโปสุสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสโกปะชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลีบุตโต พวันตุเมสิทธิลาพังชะนาหน้าเยมณีจินดาปียังจะทะนางสัพเพชะนาพระหูชะนาปียังมะมะบทวดที่11บสักกตาวาสักกตาวาพุทธะรัตานาังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวานุ เทวมนุษย์านางังพุทธเตเชนะนโสินานัสันตุปทาวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเตสกตวาธรรมะลัตตานางโอสถังอุตตมังวรลังปริลาหูสามานางังธรรมะเตเชนะนโสินานัสันตุปทาวาสัพเพ,พะ พยาวูปะ,ะเมนตุเตสักกตาวาสังฆัตานางโอสถังอุตมังวลังอาหุเนยังปาหูเนยังสังฆเตเชนาโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพโลคโลคาปูปะ,ะเมนตุเตหนึ่งบทสวดที่เจ็ดพุทธานุสติ ยิติวิโสภควาละหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลภุริสธรรมมาราธิสาสาเตวะนุสานังพุโทโธภควาติภูสวดที่8ธรรมานุสติ สว่าขาโตเวาตาธโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสิโกโอปัยิโกปัจจตังเวทิตตโควินโยหิติบทส่วนที่9สังคานุสติสุปฏิปันโนภพระวโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนภวโตสาวกสังโคญาญาปฏิปันโนภพระวโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนภพระวโตสาวกสังโคยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัถปุริสโโคลราอสาภควโตสาวกสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรนิโย ตลังปุญยักเขตตังโลกาสาติภูสวสทิ่10จินดามณนีปียังมันตังจินดามนีปียงังม,ยงมันตังยะสังทาสังโกนงังอุปาสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเกาเลเทโวสุปโปเสทิกินจิเทโวเยสักโกปัดชังทัสมิงกินเน,เนวัตตาปียงัง กัรตังสาลีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาพังชานานาเยมณีจินดาปียังท่านางสัพเพชานาพระหูชานาปียังมะมะบทสวดที่11ศสักกตาวาสักกตาวาพุทธารตาตนาังโอสถังอุตมังวลงังทิตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนะโสตทีนา นัสันตุปทววาสเพทุกขาวูปะเมนตุเตสักตะวาธรรมารัตนัางโอสถังอุตมังวลังปะลิลาหูปะสะมะนางธรรมเตเชนะโสธินานัสันตุปทวาสเพพระยาวูปะเสมนตุเตสักตะวาสังฆารัตนัางโอสถังอุตมังวลังอาหูเนยยางปาหูเนยยางสังฆเตเชนะโสธินานัสันตุปทววาสเพโลขาวูปะเมนตุเตสอง บทสวดที่7พุทธานุสติอิติพิโสภควาอราหังสัมมาสามพุทโธว,วิชาจารณะสามปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโลตปุริสธรรมมสาลติศาสาเตวมนุสาหนังพุทโธภควาติบทสวดที่8ธัมมานุสติสวาขาโตควตาธโมสันทิติโกะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอกปัญญโกปจตังเวทิตัพโพวิโยหิติ บทสวดที่9สังคานุสติสุปฏิปันโนภะวโตสาวกาสังโคชุปฏิปันโนภะวโตสาวกาสังโคยายาปฏิปันโนภะวโตสาวกาสังโคเนติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตฐปุริสโวคลาเอสาพภะวโตสาวกสังโคอาหุนเนโยปาหุนเนโยทักขิเนโยอัญชลีกระระนิโยอนุตตลังปุญญาเขตตังโลกัสสาติบทสวดที่10จินดามณีปียังมันตัง จินดามณีปียังมันตังยสังทาสังโกนางอุปสันติสเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตามังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุปโสที่กินจิเทวเยสัคโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสาลีปุตโตพวันตุเมสิทธิลาพังชัดนาณนาเยมณีจินดาปียังจัดท่านางสัพเพชเชทำเพ สัพเพชาณาผ้าหูชาณาปียังมะมะบทสวดที่11สักกตาวาสักกตาวาพุทธะละัตตานาังโอสถางอุตมังวลังหิตังเทวตาเทวะมนุษยานาังพุทธ ทะเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะเเมนตุเตสักกตวาธรรมะรัตนังโอสถังอุตมังวังปะลิลาหูปะสามานางังธรรมะเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพพระยาวูปะเเมนตุเต,ส,ตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวัง อาหุเนยังปางหงเนยังสังคาตเตเชเชนะโสทีนานัสันตุป,ปัทวาสัพเพโลคาวูปะเสมนตุเตสามบทส,ส,ส,สดที่สิบสองพระคาถาชินน้ำบัญชน ช,ชายาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวหาหนางจตุสัจจาสะพังลัสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกะาทยพุทธาอัทวีสตินายกาสพเพปฏิทิตาไมาหังมัมเทเกตเตมุนิสลาสีเสปฏ,ฏิโตไามาหังพุทโทธธรรมโมทวิโรจเนสังโคปฏ,ฏิิโตไมาหังอุเรสภพักุนากาโล หาทะเยเมยอนุโุโทสาลีปุตโตจัักกีเนโกนทันโยปิติภาคศสมิงโมคาลาโนวะจะวามะเกทักกีเนสวนีัยหังอาสงอานาันทราหุโลกัสโปจัมหานาโมภาสงวามาโสตะเกเกสโตปิติภาคศสมิงสุริโยวัปรพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิงปุงคาโวกูมาลกัสโปเทโลมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒนีนิจังปฏิทาสิกุนากะโลปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเทลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติลากามามะศีสาเสติมหาเทลาวิชิตาชินสาวกาเอเตเสติมหาเทลาชิตวันโตชิโนรลสา,าชันตาศิระเตเชนะอังคามังเคสุสันติตาลัตนางปุริโตอาสิทักคีเนเมตตาสุตกัง ทราชัคังปะชะัชโตอาศิวาเมอังคุลิมาละกังขันท่าโมระปริตตันจะอาตานายติยะสุตตะกังอากาเสชทนางอาศิเสสาปากาละสันทิตาชินานาวละสังยุตตาสัตตปากาละรังกาตาวาตาปิตาที่สัญชาตาพาหิรชตุปัทถวาอาเสสาวิเนยังยานตุอนันชิ ตเตชะสาวัสโตมีสเกตเจนะสะทาสามพุทธปัญชเลชินาปัญชาลามาชิมหิวิหารันตังมหิตะเลสธทาปะเรนตุมังสัพเพเตมหาปูนิสาสภาอิเจวะมันโตสุกโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตติตป,ปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตลายโย <c oughs> สัตธรรมานุภาเวนะ สัทธรรมานุภาวะปาริโตจรามิชินะปัญชเลเติ